ทีนี้เรามาดูการกำหนดราคาขั้นต่ำซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายของเศรษฐศาสตร์จุลภาคนะคะ ทีนี้การกำหนดราคาขั้นต่ำเนี่ยนะคะจริงๆแล้วราคาดุลยภาพออของค่าจ้างขั้นต่ำนะคะ จะอยู่ที่สองร้อยถ้าดูจากกราฟ เอส แอล คือการเสนอขายแรงงานก็คือลูกจ้าง ดี แอล คือ ความต้องการแรงงานคือนายจ้างเพราะฉะนั้นจุดนี้คือจุด อี แอล เนี่ยคือดุลยภาพของตลาดว่าในตลาดเนี่ยราคาของค่าจ้างขั้นต่ำอยู่ที่สองร้อยบาทจะจ้างคนได้ประมาณ ห้าพัน คนนะ พอขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำมาเป็นสามร้อยบาทสีม่วงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคุณจะเห็นว่าถ้าลาก ค่าจ้างขั้นต่ำที่สามร้อยที่จุด A ก็คือเส้นนายจ้างที่จุด B คือเส้นลูกจ้างคุณจะเห็นว่านายจ้างต้องลด ต้องการลดเพราะว่า เขาอะไรเกิดต้นทุนสูงขึ้นแต่ราคาสินค้ายังไม่เปลี่ยนแปลงส่วนลูกจ้างก็เสนอ ขายแรงงานเข้ามาเพิ่มขึ้นจาก ห้าพัน คนเป็น หกพัน คนแต่นายจ้างลดแรงงานลงนะคะเหลือ สองพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นเลยว่าตรงนี้เนี่ย ตกงานทันที ตกงานทันทีนะคะ สองพันห้าร้อย คน นะคะเกิดการว่างงานเพราะฉะนั้นการที่จะกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำจะต้องมีกลุ่มสามกลุ่มคุยกันมีใครบ้างนายจ้าง ลูกจ้าง และก็รัฐบาลจะต้องตกลงราคา การอัตราค่าจ้างขั้นต่ำต้องร่วมมือกันและตกลงกันให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็จะเกิดวิกฤตการณ์ว่างงานเกิดขึ้นนะคะคือจะเห็นเลยว่าจากนี้ตกงานทันที สองพันห้าร้อย แล้วยังมีเสนอการขายแรงงานเข้ามาอีก หกพัน อีกพันคนเพราะฉะนั้นจะมีการว่างงานถึง สามพันห้าร้อย คนนะคะทีนี้ผลกระทบถ้าค่าจ้างแรงงานสูงขึ้นผลกระทบก็คือ อย่างอย่างแรกเลยสินค้าราคาสูงขึ้นก็มีผลทำให้ค่าครองชีพสูงขึ้น รัฐบาลเก็บภาษีได้น้อยลงสิ่งที่ตามมาก็คือเกิดอาชญากรรมเพิ่มขึ้นนะคะหรืออาจจะเกิดถึงการจลาจลในเรื่องของการว่างงานเดินขบวนเกิดขึ้น นะคะอันนี้คือการกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำจะต้องคุยกัน เราจะเห็นว่าผลกระทบของค่าจ้างขั้นต่ำจากเดิมสองร้อยเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าก๋วยเตี๋ยวจากถ้วยละยี่สิบบาทเดี๋ยวนี้เรากินในราคาถ้วยละห้าสิบ สี่สิบนะคะอันนี้คือจากค่าจ้างขั้นต่ำสูงขึ้นแล้วได้ยินว่าค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะเพื่อช่วยเหลือลูกจ้างแต่สิ่งที่เกิดขึ้นผู้ผลิตก็ต้องเพิ่มราคาสินค้าตามมาด้วยนี่คือสิ่งที่เราได้รับทั่วหน้าก็คือเราได้ค่าครองชีพสูงขึ้นทุกๆคนค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับเศรษฐศาสตร์จุลภาค อาจารย์สายพิณขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอคลิปของอาจารย์นะคะ จนจบและหวังว่าคงได้เสริมกับความรู้และให้นักเรียนไปอ่านในหนังสือเพิ่มเติม ขึ้นอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ